เอาดิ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  HYTE Y70 TOUCH INFINITE มาประกอบกันกับเจ้าเคสยักษ์กระจก 3 ด้าน ทั้งด้านซ้ายด้านขวาและตรงกลาง แต่ตรงกลางตัวนี้เวอร์ชัน Touch Infinite ก็เลยจะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอลื่นไหลใหญ่โตอลังการ ซึ่งเราสามารถจะใส่ visual ต่างๆ ไปได้ ใส่โปรแกรมต่างๆ ไปได้ โคตรสวยอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เคสตัวนี้รองรับเมนบอร์ดไซส์ X10 ATX ที่ใหญ่ที่สุด หรือจะเล็กที่สุดอย่าง Mini ITX ก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ATX กับ EATX กันนั่นแหละ มันจะได้เต็มเต็มเคสนะครับสำหรับตัวเคสตัวนี้ในเมืองนอกได้รับความนิยมและเป็นกระแสกันอย่างมาก เนื่องจากความสวยของมัน การดีไซน์ที่เป็นเจ้าแรก ๆสำหรับทรงเคสที่เป็น 3 กระจกแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่างานดีงานพรีเมียมและราคาก็พรีเมียมเช่นกันสำหรับตัวเคสเปล่าๆจะอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆ หน้าจออีก 7,000 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถซื้อแบบ combo กันได้ ซึ่งมีทั้งเวอร์ชันไม่มีหน้าจอและเวอร์ชันที่มีหน้าจอในตัว หรือซื้อจอแยกก็ได้เช่นกัน มีให้เลือกทั้งหมด 7 สีนะครับ ไม่ใช่แค่สีขาว สีดำสีขาวดำนะ ยังมีสีอื่นๆ อีกเช่นชมพู สีฟ้าโอ้โหสวยมากแล้วแต่คนชอบเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้าเคสตัวนี้คือ 1 การดีไซน์นะครับ เน้นในเรื่องของ Airflow เห็นเป็นกระจกแบบนี้ หลายๆ คนคงกังวลว่าเฮ้ยลมต่างๆ จะดีหรือเปล่า การออกแบบ cooling จะดีหรือเปล่า ลมจะผ่านไหลเวียนได้ดีไหม บอกเลยว่าสุดกว่าหลาย ๆ เคสในช่วงราคาเดียวกัน เพราะ 1 เขามีช่องใส่พัดลมด้านล่างซ่อนอยู่บริเวณฐานนะครับ จะใส่ได้แบบ 140มิลลิเมตร2ตัวก็ได้ หรือ 120มิลลิเมตรจำนวน 3 ตัวก็ได้อยู่ด้านล่างนะ บริเวณด้านข้างที่มือผมจับอยู่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใส่พัดลมตรงนี้ได้นะครับ เป็นหม้อน้ำก็ได้นะ หรือเป็นพัดลมก็ได้ หม้อน้ำ360 พัดลม 360 ได้ หรือจะมาในหม้อน้ำแบบ 280มิลลิเมตรก็ทำได้เช่นกัน ด้านบนก็ใส่พัดลมได้อีกนะครับ 3 ตอนไล่เรียงกันไปเลย ด้านหลังก็ใส่ได้อีก เดี๋ยวเรามาชำแหละตัวเคสนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากด้านข้างของตัวเคสนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้โห เจาะรูระบายความร้อนเอาไว้ก็ไม่ต้องห่วงไปเลยเรื่องของการระบายความร้อนการไหลเวียนอากาศนะ ฝาข้างนะครับ แค่ใช้นิ้วโป้งดันก็ออกมาได้โดยง่ายนะครับ แต่แข็งแกร่งนะฮะนี่ ข้างในก็ดีไซน์มีเก็บลูกเล่นเก็บรายละเอียดมากันครบเลย ช่องระบายความร้อนจริงๆนะ ไม่ได้เจาะหลอกนะครับ พร้อมกับมีตาข่ายกรองฝุ่นมาให้ด้วยนะ ตรงนี้ทำความสะอาดได้ง่ายถอดไปเป่าถอดไปล้างกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านในอันนี้คือด้านหลังของเคสนะครับ ก็จะจุตัวฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูกนะฮะเอาออกง่ายๆกันอย่างนี้เลย ติดตั้งง่าย ฟ ฟึบมาแบบนี้ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ เอาออกมาได้ 2 ลูกกันเลยทีเดียวเชียว Dual Chamber นี่ แล้วก็มีโลโก้ตัว H หรือ HYTE นั่นเอง ตัว Power Supply รองรับ Power Supply ได้ยาวสูงสุด 235 มิลลิเมตรนะ การเก็บสายก็จะแบ่ง chamber ไว้อย่างชัดเจนเลย ส่วนการเชื่อมต่อของเคสเองเขาก็จะมี มารอไว้แล้วนะครับ ตัวสายค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ Infinity Touch เนาะ ก็จะมีทั้งอันนี้เป็น USB ที่เป็น Front Panel อันนี้ก็จะเป็น Front Panel สวิตช์เปิดปิด อันนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับสำหรับ Infinity Touch USB นะครับ 2.0 แล้วก็จะมี HD Audio นอกเหนือจากนี้ยังขาดไปอีกหนึ่งเส้นไม่ได้เลยนั่นคือสาย USB-C ที่เป็น 3.2 Gen 2 20 กิกเอาไว้ต่อ Front Panel กันได้ อันนี้คือให้ดูด้านหลังกันก่อนนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็อึช นี่ข้างใต้ของจอ Infinity Touch ให้ดูนี่ก่อน พอร์ตเชื่อมต่อครับ มากันครบมากันบึ้มบ้ามเลยประกอบไปด้วย USB 2 ช่องที่เป็น5 กิก Type A นะครับ แล้วก็ USB Type C ตรงนี้ที่เป็น 3.2 Gen 2 speed 20 กิก แล้วก็ Audio Jack นะครับ รวมถึง ปุ่มเปิดปิดครับ Mechanical ครับผม นี่คือเจ้าแรกในโลกนะครับที่ใช้ Mechanical กับปุ่มเปิดปิด ซึ่งลั่นค่อนข้างไวด้วย อยากจะให้ไปลองสัมผัสดูหน้าร้านนะครับ ลั่นไวจริงๆนะฮะสะใจเหล่าเกมเมอร์แน่นอนนะครับ ตัวกระจกนะครับ เดี๋ยวเรามาปลดกระจกฝั่ง ด้านนี้กันก่อนดีกว่า ด้านข้างอีกหนึ่งข้างนะครับ อันนี้ผมหวาดเสียวนิดนึงนะ จะปลดกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มันเป็นแบบนี้ มันลอยอยู่ฮะ มันลอยมันล็อกอยู่ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปกระแทกโต๊ะ เอาใหม่นะให้ดูกัน ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ พอปลดก็ใช้นิ้วเดียวดันปุ๊บ กระจกก็จะลอยมาแต่มันจะไม่ได้ล็อกนะ กระจกมันจะเทออกมาเลย นี่อย่างนี้แล้วก็ดึงออกปุ๊บ เอาไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็ฝั่งของกระจกด้านหน้าครับ จะต้องอึชขันน็อตออกมา 2 จุด เดี๋ยวเราโซโล่กันเลย ต้องขันน็อต2ตัว จะอยู่บริเวณด้านนี้ 2 ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวที่2นะครับ ออกมาเลยไหม นี่คือกระจกด้านหน้านะครับ เป็นกระจกแบบเต็มแผ่นเลยนะ ไม่ได้ทำสีมาเพราะตัวนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะครับ เป็นเวอร์ชั่น ล้วนๆ มันจะมีขาวดำขาวล้วน แล้วก็สีดำล้วนนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายสีเลย นี่คือโครงสร้างของตัวเคส เห็นแบบนี้แล้วเป็นไงฮะ ใหญ่โต OR อลังการจุฮาร์ดแวร์ได้เยอะแน่นอน space ของในเคสก็จะมีความแตกต่างและแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเคสของ HYTE เนี่ยจะถูกดีไซน์ ออกมาให้ใช้ Riser นะครับ ซึ่ง riser ก็จะอยู่ ด้านในตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว riser ที่เขาให้มาจะเป็น riser ในรูปแบบ PCIe 4.0 x16 1 ตัวนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้การ์ดจอเนี่ยจะถูกจัดวางในรูปแบบแนวตั้ง 4 สล็อตตรงนี้มีมาให้รองรับกันเรียบร้อย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะเจอคือ การ์ดจอใส่ไปแล้วการ์ดอื่นๆ จะใส่ลำบากกันนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้การ์ดอย่าง capture หรือการ์ดที่เป็นการ์ดเสียงในรูปแบบ low profile นะ เพราะถูกบังคับมาเลย ส่วนการเก็บทรงเก็บสายต่างๆ ก็จะมีเป็นยาง ที่นิ้วผมสอดมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่นิ้วสอดมาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บสายมียางมารองรับตรงนี้ไว้เรียบร้อยโครงสร้างของเคสดูดีทีเดียว ส่วนด้านบนครับในการติดตั้ง พัดลมต่างๆ ก็ เหมือนเดิม ดึงขึ้นมาได้เลย เป็นตัวกรองฝุ่นนะครับ นี่ มีกรองฝุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน รวมไปถึง การที่จะติดตั้งตัวชุดนงชุดน้ำด้านบนพัดลมต่างๆ ติดตั้งง่ายๆ ขันน็อตกันสะดวกสะดวกเลย มีพื้นที่รอเอาไว้ให้เราติดตั้งชุดน้ำด้านบนก็ได้ หรือ ด้านข้างก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาเน้น performance ติดด้านบน ถ้าเน้นสวยติดด้านข้าง หรือถ้าบางคนอยากติดทั้งข้าง ติดทั้งบนทำน้ำเปิดก็ทำได้กับเคสตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าตอนประกอบออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันต่อเลย ประกอบเรียบร้อยสำหรับ HYTE Y70 Touch Infinite เป็นไงฮะ สีขาวจั๊วะแบบนี้ เอ้ย ธรรมดาที่ไหนสวยไหมล่ะ เดี๋ยวลองนี่ดีกว่า <laughs> ด้านหน้าใช่ไหม เราต้องมีด้านนี้ด้วย เอาที่เอาดิเอาดิเอาดิ ข้างในงามหยดเลย system นี้นะครับก็ได้เมนบอร์ดเจ้า Z890 นะจากทาง ROG ในรุ่น Strix A Wi-Fi การ์ดจอเป็น Zotac RTX 4080 Core Ultra 5 245K นะ ซึ่งชุดน้ำที่ใช้เป็น TIG Q60 กันด้วย เรียกว่าเข้าชุดเข้าพวกกันเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เอามาใช้นะฮะ นั่นก็คือ เดี๋ยวให้ดูใครจับได้บ้างว่ามีอะไรที่ยังขาดอยู่ลองมาดูสิ เห็นไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคืออะไรฮะ สายถัก <laughs> เฉลย สายถักยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ เพราะว่ารออยู่รออยู่ ถ้าใช้ชุดสายถักสีขาวนี่ผมบอกได้เลยว่าเนียนกริบนะครับ ส่วนการ์ดจอที่วางอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอ vertical หรือแนวตั้งนั่นเอง ก็จะรองรับ 4 สล็อตอย่างที่เราแจ้งไปในช่วงต้น ซึ่งการ์ดจอที่ผมใส่อยู่นี่ก็แทบจะเต็มเคสแล้วนะ เนี่ย3สล็อตเหลือพื้นที่อีก 1 สล็อตก็ยังมี gap ให้หายใจอยู่ ส่วนของพื้นที่นะครับในการวางชุดนงชุดน้ำต่างๆสบายสบาย3ตอนแบบหนาๆได้สบายเลย ส่วนชุดน้ำด้านหน้าที่ผมใส่อยู่นะครับ เจ้าติ๊กที่วางอยู่ด้านในก็หนาจัดๆเลย แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้าชุดน้ำตัวนี้ ซึ่งเป็นชุดน้ำ2ตอนที่เย็นพอๆกับ 3 ตอนเลยนะ เดี๋ยวรุ่นหน้าจะมีในเวอร์ชั่น 3 ตอนที่หนาปึกเลยระบายความร้อนยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งมีขายในประเทศไทยแล้วด้วยนะ แต่ตอนนี้ของขาดเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้กำลังเติมสต็อกกันอยู่นะครับ ด้านหน้าอุ้ยนี่ ดูชุดน้ำดิ หนามากนะครับ กระจกสวยมากมองทะลุเห็นฮาร์ดแวร์ด้านในทำแบบนี้ดูเต็มดีนะ ส่วนหน้าจอมาในรูปแบบคมชัดมากขึ้น ลื่นไหลมากขึ้น และที่สำคัญมันก็ touch screen ได้แบบนี้นะฮะ touch โอ้โห ลื่นไหลดูเวลาใส่ widget กันได้นี่ผมใส่ซ้ำนะ มันก็เลยดูเยอะนิดนึงนะครับ มีเช็คเปอร์เซ็นต์สถานะต่างๆ ได้สำหรับคนที่วางเครื่องบนโต๊ะน่าจะชอบกันนะครับ ปรับแต่งแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หลากหลายเลยผ่านตัว Nexus นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นพวกอีโมจิต่างๆ ที่มันจะพิมพ์เข้าไปในเวลาเราแชทนะ มี media ดนตรีนะครับ มีเครื่องคิดเลขและอื่นๆ อีกมากมาย ปรับแต่งได้ผ่านแอป แล้วก็เปลี่ยน background เปลี่ยนวอลเปเปอร์กันได้แบบสะดวกสุดนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลย การเก็บสายด้านหลังให้ดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้คือเก็บแบบใช้เวลาประกอบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ งานมันยังไม่เรียบร้อยหรอกแต่จะให้ดูว่า มันเก็บสายได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผม challenge ตัวเองด้วยตรงที่ว่าในการประกอบครั้งนี้ผมใช้ power supply แบบที่เป็น non modular นะครับ หมายความว่าเป็นแบบถอดสายไม่ได้เลยนะ คือประกอบแบบลวกๆอ่ะ1ชั่วโมง แล้วก็วาง layout ของสายเนี่ยยกตัวอย่างตัวนี้ power supply ที่ใส่อยู่นะครับ จะเห็นว่า layout ของสายเนี่ยก็จะมารวมอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากสายพาดผ่านขึ้นมา ช่องนี้ก็จะไปโผล่ที่เมนบอร์ดช่องด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปโผล่ที่ CPU นะครับ อันนี้ก็เป็น rack ของตัว hard disk นะ แล้วก็สายต่างๆที่อยู่ด้านล่างพวก front panel ก็สอดเข้าไป ซึ่งเขาก็จะมี ที่ร้อยสายรอเอาไว้นะครับ ตามบริเวณต่างๆ ได้อย่างครบครัน ชุดน้ำต่างๆ ก็ติดตั้งได้ค่อนข้างง่าย รวมๆเป็นไงฮะ ถูกใจกันไหม บิวของ ADBIG เอง พอใส่แล้ว หนักมาก แต่ก็ต้องยอมครับจริง ๆ นะ มันสวยมากจริง ๆสำหรับ HYTE Y70 Infinity Touch ตัวนี้ถ้าคนที่ชอบความอลังการ ความเต็มๆของฮาร์ดแวร์ ความโดดเด่นของ System ของเราเนี่ยชูเขาเรียกว่าขับความสวยงามของเครื่องออกมาได้อีกเนี่ยเจ้าตัวนี้คือคำตอบที่ดีเลยนะครับ ราคาเคส 7,000 กว่าบาท ราคาตัวชุด touch ก็ 7,000 กว่าบาทเนะลองดูเป็นแนวทางแล้วกันแต่ถ้าซื้อพร้อมกัน 16,000 นะครับสำหรับคู่นี้ แล้วก็นอกเหนือจากสีนี้ยังมีอีกหลากหลายสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาว สีขาวดำสีฟ้า สีชมพูโอ้เยอะแยะมากมาย ลองส่องกันได้ที่ทาง Ultratech เดี๋ยวผมจะทิ้งวาร์ปเอาไว้ให้ ส่วนตัวถ้าถามผมว่าเจ้า Y70 ตัวนี้มีสิ่งที่ผมไม่ชอบไหม ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเคสเล็กนะ เคสจิ๋วหรือแม้แต่คุณมีพื้นที่บนโต๊ะไม่เยอะมาก ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะ เพราะว่าขนาดเคสของเขา 70 ลิตร ค่อนข้างจะใหญ่หน่อย และถ้าวางบนพื้นใต้โต๊ะมันจะใช้งานได้ไม่เต็มที่ไง เพราะไหนจะจอทัชไหนจะฟังก์ชันพวกหน้าจอชุดน้ำต่างๆ ถ้าคุณจะซื้อคุณดูพื้นที่โต๊ะกันนิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าโต๊ะขนาดสักประมาณความกว้างนะสัก 150 แบบนี้ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้แน่นอนควรเอามาตั้งไว้บนโต๊ะ หรือทำชั้นเพิ่มเข้ามาให้มันโชว์ของสักหน่อย เพราะเคสมันสวยมากซื้อมาเลยทั้งที เราต้องโชว์ต้องอวดนะครับ นี่คือ Y70 นะครับจากทาง HYTE นั่นเอง ชอบก็จัดประหยัดทำไมวาร์ปอยู่ใต้ description นะครับ วันนี้ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ